ก่อนเดี๋ยวลืม นะเขาบอกว่า นี่คือระดับพลังงานที่2ก็แปลว่ามีวงที่1อยู่ใต้นี้อีกนะ เธอสังเกตไหมระดับพลังงานโจทย์วาดมาจริงเลยนะคือ ยิ่งห่างออกไประดับพลังงานยิ่งทำไมกัน ยิ่งชิดติดกันมากขึ้นนะยิ่งพลังงานต่ำๆยิ่งห่างพลังงานมากๆพลังงานยิ่งเยอะยิ่งชิดกันนะโอเคนะครับลักษณะจะเป็นแบบนั้น ต่อ เขาบอกว่าสเปกตรัมกอไก่กอไก่คือ6มา2เนี่ยสีน้ำเงิน ขอไข่5มา2เนี่ยสีเขียวแก่ความยาวคลื่นเท่านี้ตามนี้เลยนะ เขาถามว่าจงหาค่าพลังงานของสเปกตรัมกอไก่ขอไข่คอควายงองูในหน่วยกิโลจูล ไง ก็ ใช้สูตรครับนะฝึก ทำเอง เริ่มยัง ใช้สูตรอะไรครับ E เท่ากับ hc ส่วนแลมด้าแต่ว่า E ที่เราได้จะเป็นหน่วยอะไร หน่วยจูลเฉยๆต้องทำเป็นกิโลอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ระวังนะครับว่าโจทย์ถามหน่วยไหน แทนค่าไปครับทำเอง HC มีค่าเท่าไหร่ HC วิธีการลัดนะครับก็คือ HC แทนเป็น 20 คูณ 10 กำลังลบ 26 ส่วนนาโนเมตรก็เปลี่ยนเป็น 4.7 คูณ 4.5 คูณ 10 กำลังลบ 7 ไปเลย มันจะเร็วครับ ทำแล้วเช็คเฉลยบนกระดานนะครับ สังเกตไหมว่าพี่เลื่อนจุด2ทีแล้วทำเป็น10กำลังลบ7เลยตรงความยาวคลื่นจะเร็วเลื่อนจุดมาทางซ้าย2ตำแหน่งทำเป็น10กำลังลบ7เลยมันจะเร็ว แล้วพอมาทางล่างสุดเราทำเป็นกิโลแล้วก็ เพิ่ม10กำลังลบ3เข้าไปอีกทีหนึ่งมันก็เป็นกิโลจูลแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ พอเธอรู้ค่าพลังงาน ของแต่ละเส้นสเปกตรัมแล้วเธอจำได้ใช่ไหมว่ากขคงพลังงานเท่านี้เขาบอกว่าถ้าชั้นที่2มีพลังงาน 1.5 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูลคือชั้นเนี้ย 1.5 คูณ 10กำลัง22แล้ว n เท่ากับ3เท่าไหร่เธอรู้ไหม n เท่ากับ3จะมีพลังงานเท่าไหร่เธอก็เอาเส้นนี้ไปบวกถูกไหมครับเพราะพลังงานต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม งั้นถ้าเขาให้2มาให้ n เท่ากับ2มาถามว่า n เท่ากับ3เท่าไหร่เธอก็เอาค่าสเปกตรัมของงองู พลังงานของงองูไปบวกมันก็จะได้เป็นพลังงานระดับที่3นี่ไง n เท่ากับ3เธอก็งองูไปบวก กับอันที่2ตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ย ง่ายแล้วก็คือยังไงครับ ถ้าอยากรู้ว่า n เท่ากับ3มีพลังงานเท่าไหร่ก็ 2.8 บวก 1.5 ถูกไหม2.8 บวก 1.5 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูลนั่นเองก็คือเท่าไหร่เอ่ย 4.3 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูล นะ ทำเป็นอย่างนี้ n เท่ากับ4เธอก็ต้องเอาใครไปบวกเอาคอควายไปบวกใช่ไหม n เท่ากับ4ก็คือเอาคอควายไปบวกจากชั้นที่2ก็เอา 3.4 บวก 1.5 ทันพี่ไหมครับ ก็ได้เป็น 4.9 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูลอ้าวชั้น n เท่ากับ5เอาอะไรไปบวกครับ n เท่ากับ5เอาอะไรไปบวก ดูของตัวเองพี่เล่นขึ้นไม่ได้พยัน เอาขอไข่ไปบวกก็กลายเป็น 5.4 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูล และอยากรู้ n เท่ากับ6ก็เอากอไก่ไปบวกก็คือ 5.9 คูณ 10กำลังลบ22กิโลจูล เห็นภาพยัง นั่นแหละครับคือวิธีการทำเรื่องโจทย์เรื่องสเปกตรัมเรื่องระดับพลังงานนะครับ แต่ทำอย่างเงี้ยใช้บวกลบเอา โอเคนะครับ เดี๋ยวที่เรื่องเรามาดูโจทย์ข้อ3ย่อย เริ่มมาดูโจทย์ข้อ3ย่อย เนี่ย เขาถามว่าถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จาก n เท่ากับ6ไป n เท่ากับ3ดูนะครับ แล้ว5มา4ก็คือคนละข้อกัน ทำทีละข้อ n 6มา n 3ทำไงครับ จะให้สเปกตรัมความยาวคลื่นเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดู6ก่อน6พลังงานเท่านี้3พลังงานเท่านี้ ถ้า6มา3พลังงานเท่าไหร่ครับ จับลบกัน6มา3พลังงานเท่าไหร่ 1.6 ถูกไหมครับ E เท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ เอาเป็นหน่วยอะไรดีครับ เอาเป็นจูลก็พอลบ19 จูล เราจะได้คิดเป็นสเปกตรัมง่ายๆ งั้นแลมดาเท่ากับเท่าไหร่ครับ แลมดาเท่ากับ hc ส่วน e ถูกไหม หาออกมา เนี่ย แลมดาเท่ากับ 1,250 นาโนเมตร โดยประมาณนะครับ คิดออกมาเอง ถ้า n 5มา n 4ล่ะครับ 5มา4ก็เท่าไหร่ครับ จับลบกันก็ e เท่ากับ5คูณ10กำลังลบ20 จูล ถูกไหม งั้นแลมดาจะเท่ากับ เท่าไหร่ 4,000 นาโนเมตรนะครับคิดเลขออกมาเองนะ ถามว่าทำไมโจทย์ข้อนี้พี่ให้มาทำงี้ สิ่งที่เธอจะเจอในห้องสอบคือประมาณนี้คือโจทย์สมมติโจทย์เป็นข้อนี้นะ แต่เขาไม่ถามข้อ1ไม่ถามข้อ2มาถึงถามอันนี้เลย เธอจะนึกออกไหมว่าต้องทำมาอย่างนี้ก่อนสังเกตไหมว่าพี่ซอยโจทย์ข้อนี้ให้มันหาง่ายๆก่อน คือแค่เอามาคูณกันหาพลังงานใช่ไหม หาความยาวคลื่นหาพลังงานเสร็จปั๊บมาหาพลังงานแต่ละชั้น เสร็จปั๊บก็ค่อยมาหาว่าถ้าเกิด N6 ไป N3 เป็นเท่าไหร่แต่โจทย์ข้อสอบจะคือให้รูปมา แล้วก็ถามนี่เลย เธอก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องผ่านอันนี้ก่อนเหรอวะแล้วจะหาได้ไงเนี่ยไม่รู้ N อะไรเลยนึกออกไหม เนี่ยครับ ข้อสอบก็คือเธอต้องค่อยๆไล่มาเป็นลำดับอย่างเงี้ยแต่เขาจะมาถามปลายทางเธอเลย นั้นการซอยโจทย์เนี่ยถือเป็นการพัฒนาอย่างหนึ่งให้เธอนะครับ โอเคเนาะตรงนี้เธอต้องคิดเองนะอย่าลอกพี่นะคือลอกไปแล้วก็ดอกจันไปด้วยว่าไปคิดเองที่บ้านว่า ตัดเลขออกมายังไงเป็นอย่างนี้วะเนี่ยนะเราไปหาวิธีของตัวเองนะครับ เขียนตารางธาตุขึ้นมาอันหนึ่งสวยๆเวลาเขียนเนี่ยเมื่อกี้พี่เขียนรอบนึงแล้วนะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูอีกรอบนึง เธอ ตีขึ้นมาก่อน เส้นนอนๆตรงๆเดี๋ยวพี่ยังลากไม่ตรงเลยเห็นปะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้หมู่1อันนี้หมู่2นะครับหมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7นะหมู่8ยังไม่ต้องเขียนหมู่8คือฮีเลียม แล้วไฮโดรเจนอยู่นี่ นะครับ อันนี้คือคาบที่1นะแถวบนสุดเนี่ยคือคาบ1เราจะเริ่มตั้งแต่คาบ2เพราะว่าคาบ1มี2ตัว ไม่ต้องไปจำมันคาบ1ก็มีไฮโดรเจนกับฮีเลียม2ตัว นะ ส่วนหมู่8เราอยู่ตรงนี้ ดีๆนะครับลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียมจำแค่นี้ก่อน เบริลเลียมแมกนีเซียมแคลเซียม โบรอนอลูมิเนียม คาร์บอนซิลิคอน ไนโตรเจนฟอสฟอรัส ออกซิเจนซัลเฟอร์ฟลูออรีนคลอรีนฮีเลียมนีออนอาร์กอน คิดว่าจำได้ไหมแค่นี้เอง คิดว่าได้ไหมครับ20ตัวเองเปิดเทอมมาเนี่ยเจอเพื่อนใหม่กี่คนในห้อง40กว่าคนยังจำชื่อได้เลย นี่แค่20ตัวเอง นะครับต้องจำได้สิ นะ ทีนี้ที่ใช้จำเลขอะตอมครับ ก็มันขึ้น1 2ขึ้นมาใหม่3 4 5 6 7 8 9 10ถูกไหมครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยเลขอะตอมมาเรียงเป๊ะเลยเห็นไหมเรียงไปเลยเนี่ยเรียงไปขึ้นบรรทัดใหม่ก็เรียงไปเรื่อยๆ จำง่ายมากเลย อย่างธาตุที่อยู่ใน20ตัวแรกก่อนข้อไหนไม่อยู่ใน20ตัวนี้อย่าเพิ่งไปทำมันนะครับ เห็นไหมเนี่ยอ่ะ อย่างเบริลเลียมเนี่ยอยู่ใน20ตัวนี้ไหม อยู่อ่ะเธอก็ทำได้แกลเลียมยังไม่อยู่ยังไม่ต้องทำแคลเซียมอยู่ไหมอยู่วิธีเติมจำนวนอิเล็กตรอนก็เติมจาก เลขอะตอมถูกไหมอันนี้มี4อิเล็กตรอนถูกไหมครับคาบ2หมู่2การจัดเรียงต้องเป็น2 2เห็นภาพไหมทำอย่างเงี้ย เติมเองนะเอาเฉพาะตัวที่เป็น20ตัวแรกก่อน ทำได้นะครับ การจัดเรียงด้วย
เติมอิเล็กตรอนคือ
ทีนี้กลับมาจดต่อครับ พอเรารู้เนี่ยมันมี pattern ใช่ไหมครับเราก็ลากต่อเลยอ่ะอันนี้มี แกลเลียมนะครับ อินเดียม แทลเลียม เจอร์เมเนียม ทิน เลด อาร์เซนิก แอนติโมนี บิสมัท ซีลีเนียม เทลลูเรียม โพโลเนียม โบรมีน ไอโอดีน แอสทาทีน คริปตอน ซีนอน เรดอนนะครับ มาตรงนี้ก่อนนะ รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม สตรอนเทียม แบเรียม เรเดียม นะครับ อ่ะเรามาดูกันวิธีการ พอเราลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ตารางธาตุขึ้นมาตารางหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาจะประมาณเนี้ย ตรงนี้จะเริ่มมี transition แต่เดี๋ยวค่อยจำยังไม่ต้องจำตอนนี้ไว้เข้าสู่บทเรียนตารางธาตุก่อน เห็นไหมตารางธาตุไม่ยากอย่างที่คิดเห็นไหมครับเราเขียนแป๊บเดียวก็เสร็จละ ที่พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราเขียนตัวเลขทุกช่องมัน ไม่ใช่อ่ะเธอ เราลบไปก่อน เราไม่จำเป็นต้องจำทุกช่องครับเราจำแค่หมู่8พอ เนี่ยลบให้หมด จริงๆแถวบนจำได้ก็ดีนะ ให้เราจำเป็น2 10 18 36 54 86ถ้าตรงนี้มีอะไรก็ตามนะครับ ต้องเป็น118 UUO นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันมันคืออะไรวิธีการจำเลขอะตอมของหมู่8ก็จำนี้ครับ2มาเป็น10เนี่ยก็คือบวก8ถูกไหม8เป็น10เป็น18ก็บวก8บวก18บวก18บวก32บวก32จะเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ มันบวกอย่างละ2ครั้งอะบวก8บวก8บวก18บวก18บวก32บวก32ถ้าเธอจำเลขอะตอมหมู่8ได้นะ พี่ถามว่าถ้าชนิดหนึ่งมีเลขอะตอม52อยู่หมู่อะไรเธอรู้ไหม เธอก็ไล่มา2 10 18 36 54 86 118เฮ้ย52อยู่ทางซ้ายมือของ54อยู่กี่ตัว52ก็คือ เฮ้ยคาบอะไรวะ เราก็ไล่ใหม่2 10 18 36 54คาบ5หมู่6คาบ5หมู่6เราก็ไล่ในใจออกซิเจนซัลเฟอร์ซีลีเนียมเทลลูเรียมจะรู้ธาตุทันทีเลยเห็นไหมครับเราจำที่หมู่8เป็นหลัก แล้วเวลาเริ่มนับธาตุเริ่มนับจากคาบ2เสมอนะเพราะว่าอะไรคาบ1มีอยู่2ตัวคือ ไฮโดรเจนกับ ฮีเลียมเวลานับธาตุให้นับจากคาบ2ยกเว้นหมู่8ให้นับจากคาบ1เลยเพราะฮีเลียมอยู่คาบ1แต่ธาตุคาบอื่น ธาตุหมู่อื่นที่ไม่ใช่หมู่8ให้เริ่มนับจากธาตุคาบ2เสมอ เพราะคาบ1ไม่มีเลยใช่ไหมหมู่อื่น โอเคไหมยกตัวอย่าง พี่บอกว่าถ้าชนิดหนึ่งมีเลขอะตอม38อยู่หมู่อะไรครับ38จะอยู่หมู่อะไร เธอมองเห็นยัง2 10 16 เอ้ย2 10 18 36 36นี่คือสุดคาบ4แล้ว38ต้อง คาบ5หมู่2ถูกไหมครับ อยากรู้ว่าใครสมมติยังไม่มีตารางธาตุคาบ5หมู่2หน้าตาเป็นยังไงก็เริ่มนับหมู่2ก่อนคือ เบอริเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเทียม เห็นไหมมันก็จะมาเองทีนี้เราต้องจำหมู่ทั้งหมู่ให้ได้ก่อนว่าหมู่1มีอะไรบ้าง หมู่2มีอะไรบ้าง หมู่3มีอะไร หมู่4มีอะไร โอเคไหมครับ เรามาอ่านชื่อพร้อมๆกันก่อน เพราะว่า บางคนเนี่ยยังออกเสียงเรียกธาตุยังไม่ถูกเลย อันนี้อ่านว่าลิเธียมนะครับ ถัดมาโซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียมนะครับ ตรงไหนฟังไม่ชัดบ้างครับ ต่อมาหมู่2ทุกคนฟังดีๆ มีคนออกเสียงผิดหมู่นี้เยอะ อันนี้อ่านว่า B อ่านว่า เบอร์ริลมันมาจากคำว่าเบอริลอ่ะเบอริลเบอริเลียม เบอริลริล RYL อะครับเบอริเลียมแมกนีเซียมแคลเซียมหมู่3ถึงหมู่8ไม่ค่อยมีใครอ่านผิดแล้วโบรอนอลูมิเนียม แกลนี่แกลนะแกลเลียม บางคนอ่านกาเลียม แกลเลียม อินเดียม แทลเลียม นะครับแทลเลียม แทล เลียมคาร์บอนซิลิคอนเจอร์มันนะครับเจอร์มันเจอร์มาเนียมติน SN นี่อ่าน tin นะครับมาจากคำว่า stannum มาเลยเป็น SN ไง ภาษาละตินแต่แปลเป็นอังกฤษคือ tin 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 lead lead ใช้ตัว PB เพราะว่ามาจากคำว่า plumbum นะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัส อาร์เซนิก SB คือแอนติโมนีที่มันเขียน SB เพราะมาจากคำว่า stibium แปลว่าพลวง บิสมัทนะครับ ออกซิเจนซัลเฟอร์เซลีเนียมเซลีนมาจากคำว่าเซลีนเซลีนแปลว่าอะไรครับภาษาละตินเซลีนแปลว่า moon แปลว่าพระจันทร์ไม่ใช่แปลว่าขี้นะพอผม moon ปุ๊บโอ้ยเซลีนแปลว่าขี้ไม่ใช่เซลีนมาจากคำว่าพระจันทร์นะครับเซลินก็คือเซลีเนียม เทล TE คือเทลลูเลียมมาจากคำว่าเทลัส TELLUS เทลัสเทลัสคือแปลว่าโลกนะครับเป็นภาษาลาตินก็อ่านว่าเทลลูเลียม โพโลเนียม นะครับฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีน อันนี้ไม่ใช่แอดนะ S S ตัว S แอสทาทีนนะครับแอสทาทีนบางคนอ่านแอสทาทีนแอสทาทีนเลยไหมนะต้องแอสทาทีนฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนเรดอนโอเคนะครับทุกตัวนี้ ต้องฝึกนิดนึงนะครับ โอเค อยากให้น้องลองเขียนให้จำได้สัก2รอบนะครับลองเขียนดูนะฝึกเขียนดูเรียมครับจำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ ต้องตอบพี่ได้ละ เท่าไหร่ครับ ดูตารางธาตุได้ดูตอบเร็วๆอยู่หมู่อะไรครับยังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยู่หมู่อะไรรู้ป่ะ คือตอบมาจากช่องหมู่3คาบอะไรครับ คาบ4แปลว่าต้องยังไงครับ ต้องมีกี่ตำแหน่ง4ตำแหน่งเลขแรกเป็น เลขสุดท้ายเป็น ตอบ เลขสุดท้ายคือเลข หมู่ จำนวนเลขคือคาบเลขสุดท้ายคือหมู่ งั้นตรงนี้ใส่อะไรรองสุดท้าย18ถูกต้องงั้นตรงนี้ต้องใส่8จับบวกกันให้หมดครับจะกลายเป็นเท่าไหร่ทันที จับบวกกันก็กลายเป็นเลขจำนวนอิเล็กตรอนนั่นเองถูกไหมตัวถัดมาคริปตอนครับคริปตอนอยู่หมู่อะไรคาบอะไรครับ หมู่รู้อยู่แล้วหมู่8คาบ คาบ4จัดเรียงครับ เลขสุดท้ายต้องเป็น 8งั้นตรงนี้เป็น18กับ8ฮะ ตัวถัดมา อันนี้พอจับบวกกันจะได้36พอดี ซีเซียมครับหมู่อะไรครับ ทำเองนะอย่างเงี้ยทำไปทำยังรู้หมู่รู้คาบนะแล้วก็ไปจัดเรียงแต่แล้วก็จับบวกกันแต่เลขอะตอมซึ่งมันจะช้าถ้าเธอใช้วิธีจำหมู่8อ่ะ2 10 18 3 6 5 14 8 16 18มันจะได้ตรงนี้เร็วกว่า เห็นความเร็วยังครับ ทำต่อเองนะ ทำมาจนถึงบิสมัทเลยนะครับทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคือทำเสร็จข้อไหนก็เช็คเฉลยบนกระดานโอเคไหม ทำเสร็จเช็คทำเสร็จเช็คนะครับ งั้นพี่จะเขียนไว้ให้คำตอบแต่ทำเสร็จเราค่อยเช็คไปในแต่ละข้อ